สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้อาจารย์ไผ่ก็มีชายหนุ่มรูปหล่อนะคะมาพูดคุยให้ทำความรู้จักกับเพื่อนทั้งหลายนะคะเเพราะว่าไปเจอในกลุ่มหาคู่เนี่ยนะคะ กลุ่มที่สาวๆต้องการจะหาคู่ แล้วเขาก็พูดคุยกันถึงหนุ่มหล่อคนนี้ว่าเนี่ยคนนี้มีใครพูดคุยได้ไหมคนนี้เป็นสแกมเมอร์ใช่ไหมก็มีการถามกันนะคะ แต่อาจารย์ไผ่ก็ขี้เกียจที่จะไปตอบใน กลุ่มนั้น เพราะว่าดูแล้วมันก็แหงแก่ละมันเป็นสแกมเมอร์หน้าแบบเนี้ยนะคะมันหล่อลากดินขนาดนี้แม่งจะมาถึงเราได้อย่างไรนะคะนี่ที่ว่าแม่งนี่ ไม่ได้แปลว่ามันจะมาถึงอาจารย์ไผ่นะแต่หมายถึงว่ามันจะมาถึงใครต่อใครไม่ว่าจะสวยขนาดไหนก็ตามก็ให้คิดให้ดีค่ะ เพราะว่าหนุ่มหล่อคนนี้เมื่อศึกษาค้นคว้าแล้วนะคะก็พบว่าเขาชื่อ Culita Sterp นะคะในภาษาโรมาเนียหรือว่า Culita Stipe ในภาษาอังกฤษไม่ว่ามันจะชื่ออะไรก็ตามหน้าแบบนี้เนี่ยนะคะก็คือเรียกเป็นภาษาอังกฤษก็แล้วกันนะคะ Culita Stipe นะคะคนนี้เป็นคนโรมาเนียเป็นชายหนุ่มที่มีชื่อเสียงเป็นศิลปินนักร้องนักดนตรีเป็นนายแบบเป็นหนึ่งในผู้ร่วมรายการโรมาเนีย Survivor นะคะรายการโทรทัศน์ของโรมาเนีย เขามีอินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามเกือบ เจ็ดแสน คนมีแฟนมาแล้วหลายคนก็คือตามภาษาคนวงการบันเทิงอะนะมีแล้วก็เลิกมีแล้วก็เลิกแบบนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเห็นไอ้หนุ่มหล่อหน้าตาดีแบบนี้มีหนวดบ้างมีเคราบ้างอะไรก็ทั้งหลายแหล่ก็ตามอย่าได้คิดว่าแม่งจะมาชอบเราใครก็ตามใน Facebook ใน ไอ จี ในเอ่อ Tinder หรือว่าในเว็บหาคู่ต่างๆถ้ามีไอ้ชายหนุ่มแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะมาขอเป็นเพื่อนกับเรามาแชทกับเราให้รู้ตัวให้ระวังไว้เลยนะคะว่ามันเป็นสแกมเมอร์แน่นอนค่ะ ก็บอกแล้วนะคะว่าคือตามภาษานักร้องนักดนตรีนะคะพวกดาราทั้งหลายเขาก็มีสิทธิ์ที่จะแสวงหาคน สวยๆมาเป็นเมียนะอันนี้เราก็จะเห็นเห็นไหมคะ ช่วงที่เขาไปเล่น Survivor นั้นนะคะเขาก็เรียกว่าเป็นบึกหน่อยนะคะแต่ช่วงที่เป็นนักร้องก็จะเรียกว่าเป็นผอมหน่อยเพราะฉะนั้นเวลาสาวๆเจอหน้าเขาหรือว่าเจอเอ่อรูปทรงองค์เอวเขาก็อย่าได้คิดว่าโอ๊ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่หรอกเป็นคนหน้าคล้ายกันนะคะหน้าเหมือนกันเนี่ยบางคนก็ชอบคิดแบบนั้นนะ ก็คือ เอ่อไม่สามารถที่จะเพิ่มเติมสติปัญญาได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องขอโทษนะอาจารย์พูดตรงไปตรงมาสักหน่อยนึงก็คือบางครั้งคุณทั้งหลายก็เป็นชาล้นถ้วยมากเลยก็คือสอนอะไรไปบอกอะไรไปก็ไม่ฟังแล้วก็มีความคิดว่าโอ้ยคนที่เขาเอ่อคอกับฉันโทรหาฉันให้ฉันเอ่อพูดคุยกับฉันนั้นเขาเป็นตัวจริงนะไม่ใช่ตัวปลอมตัวจริงเสียงจริงตรงปกนะคะนี่ขนาดตรงปกนะ นะถ้าตรงปกนี่โอ้โหคงจะยุ่งกันใหญ่นะนี่ก็ให้ดูนะ ว่าเขาก็มีมงมีเมียมาแล้วหลายคนนะคะแล้วก็มีภาพในลักษณะต่างๆกันนะคะภาพประเภทถอดเสื้อบึกๆหน่อยนี้ก็เป็นภาพที่ตอนเล่นอยู่ใน Survivor นะคะเป็นรายการทีวีเอ่อเพราะฉะนั้น เขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงนะเป็นหนุ่มโรมาเนียแล้วก็มีภาพแต่งงานด้วยเห็นไหมคะ ถามว่าถ้าเป็นอย่างนี้เขาอยากจะมาเข้าเว็บเดทเพื่อหาคู่อะไรไหมคะในเมื่อมีผู้หญิงวิ่งชนเขาอ่านะคะผลักเขาขึ้นเตียงเนี่ยได้เยอะแยะนะคนหนุ่มขนาดนี้ไม่ต้องมานั่งฝันหวานวิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ว่าโอ๊ยนี่นะเขามาชอบฉันนะแล้วเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเขาส่งของมาให้ฉันเป็น กระเป๋าแบรนด์เนมเป็นเงินเป็นทองมากมายเลยฉันแค่เสียภาษีแค่สามสี่หมื่นเท่านั้นเองอ่ะว่าไป นะฮะคือบางทีถูกหลอกแล้วหรือถูกหลอกไปแล้ว ซ้ำๆซากๆก็ยังเชื่ออยู่นะฮะอันนี้ก็ต้องบอกเลยว่าพยายามนะฮะตั้งสติเพื่อที่จะไม่ต้องเสียสตังค์ค่ะ อ่ะนะคะวันนี้อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะมีประโยชน์บ้างนะสำหรับเตือนสติพวกเราสาวๆทั้งหลายระวังอย่าได้เป็นเหยื่อของสแกมเมอร์ที่หลอกลวงใช้ภาพของหนุ่มคนนี้คือ Culita Sterp เนี่ยนะคะมาเป็นโปรไฟล์ใน Facebook ไอ จี หรือว่าในเว็บเดทแล้วก็ขอเข้ามาทำความรู้จักกับเราเพราะว่ามันไม่เป็นความจริงนะคะมันเป็นสแกมเมอร์มันเป็นคนที่หลอกลวงมันไม่ได้จะมารักเราขอให้รักตัวเองค่ะสวัสดีนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตาม subscribe ค่ะ